ลังของหมายเลข 69 นี้จะส่งเสริมให้กับชีวิตของท่านนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นค้าขายทำงานราชการนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมครูเบสพระเครื่องออนไลน์นะครับ จะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับเหรียญนะครับ แจกในพิธีปั้มนำฤกษ์นะครับ รุ่นรวยบารมีของหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญแจกในพิธีมีเพียงแค่ 499 เหรียญครับ อันนี้เหรียญเล็กๆนะครับ เหมือนเม็ดแตงนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ ด้านหลังจะเป็นเรียบนะครับ จะเป็นเรียบนะครับจะเป็นเรียบ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ ส่วนเหรียญนี้ของผมนั้นนะครับ ผมได้ให้กับ หลวงปู่นะครับ ช่วยจารอักขระเลขยันต์นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สวยมากเลยนะครับ หลวงปู่ท่านเมตตาจารอักขระเลขยันต์ให้เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญตอกโค้ดหมายเลข 69 นะครับ เป็นหมายเลขพลิกชีวิตนะครับ พลิกชีวิตนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เลข 6 นั้นมีมนต์เสน่ห์ในเรื่องของการส่งเสริมนะครับ ให้กับผู้คนที่บูชาเหรียญนะครับ เลข 9 นะครับ จะส่งเสริมในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าได้ออกแบบได้สวยมากๆนะครับ เป็นรูปหลวงปู่แล้วก็มีต่อโค้ดรวยบารมีนะครับ ท่านผู้ชมครับดูไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมฮะ คมชัดมากครับด้านหน้านะครับ มีมิตินะครับ ผิวเป็นกระจกแวววาวเลยนะ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันอักขระหลวงปู่นะครับ จารให้นะครับ จารให้มีต่อโค้ดนำฤกษ์แล้วก็หมายเลข 69 ซึ่งเป็นหมายเลข พลิกชีวิตนะครับพลิกชีวิตพลิกดวงเลย ใครได้ไปนะครับ พลังของหมายเลข 69 นี้จะส่งเสริมให้กับชีวิตของท่านนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นค้าขายทำงานราชการนะครับ เหรียญเล็กๆ แบบนี้นะครับ เด็กแขวนบูชาได้สวยงามนะครับ ผู้หญิงก็สามารถแขวนบูชาได้นะครับ สวยมากท่านผู้ชม สวยมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องของผมครูเบสพระเครื่องออนไลน์นะครับ ชื่อผมคือเยอะมากท่านผู้ชม มีทั้งครูเบสทั้งเบสสารคามนะครับ สุดท้ายก็คือตัวผมนี่แหละนะคือท่านใดสนใจนะครับ วัตถุมงคลพระเครื่องนะครับ สามารถติดต่อที่ Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับเบสชัดชัยสืบสุนทรนะครับ มีลิงก์ด้านล่างนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้กดกันนะครับ สนใจพระองค์ไหนรายการไหนสามารถกดเข้ามาสั่งซื้อกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับพระเครื่องที่ผมนำมาลงนี้นะครับ เป็นพระเครื่องของแท้รับประกันแท้แน่นอนนะครับ เป็นพระเครื่องที่ของผมสะสมไว้ตั้งนานแล้ว วันนี้นะครับได้นำมาเสนอสู่ในวงการของ TikTok นะครับ ผมก็มาเปิดให้กับทุกท่านนะครับ ได้สะสมบูชากันครับ